โอ้ เก่ง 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 เก่งกันทุกคนเลยนะครับ เก่งกัน เอ้ย ได้แล้วหนึ่งครับผม ได้แล้วหนึ่งครับ ความยากอยู่ที่หนามบักเล็บแมวครับ <laughs> ยังไม่ยกช่วยอีก ยัง เสือดาวคนเหงา นี่ 150 โลครับ รุ่นไบทันเวทครับ ยกรถสบาย นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ มาดีครับ มาดีครับ เรื่องล้มแปะไม่มีแน่นอนครับ เรื่องล้มแปะไม่มีแน่นอนครับ ตะกี้ช่างเล็กอันนั่นเด้ เพิ่นรับนวด
ปลายุนคือเฮ็ดเป็น
ชั่วโมงละ 1,500 เฮ็ดดีเหรอ เฮ็ดคือเนาะ มือขอมือ ปึ๊บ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  เจ้าเทียน เว้ย บ่แม่นแผ่นหินเป็นอันโกนเลยเด้นะ โอ้ย ปิดดาวไว้เด้อ ปิดดาวไว้เด้อ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น น้ำมันหัว ข้างล่างตามมา อ้าว บอม ตายแล้วบอม เข้าเมื่อยก่อน ข้าแข็งแรง สวย สวย รถโดดคนดีด เยี่ยม สไตล์มอส แม่งสไตล์มอส เยี่ยม เยี่ยมมอส เยี่ยม เยี่ยมมอส เยี่ยม ปล่อย ปล่อยคันเร่ง เยี่ยม ทำไมกลับทางเดิม สไตล์มอส เออ สวย
อย่างว่า น่าปล่อยเลยนะ
จะขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าหันหัวไปทางเดิม สไตล์มอส สู้ๆ ขี่ลงใหม่
โอ้ ขี่ลงใหม่นะ
นายเอ นายเอกำลังสร้างบาลานซ์ครับ ปล่อยรถเลย นายเอ วู้ มาแล้วครับ มาครับ เอมาแล้ว นายเอ โอ้ย นายเอ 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 แผ่นดินหาย พี่ติง ขวา พี่ติง ขวา เยี่ยมพี่ติ่งไปลายนู้นเลย โอ้เนินนี่มวนก็เนินน่ะหลายเข้ม
ยาวๆเลย
เออ
หลายไร่เรื่องเอามาไร่ไหน
มีแต่ลายงวย จอยโซล่า มา เร็ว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  โอ้สูงครับสูง โอ้โห มอดไปไหน โอ้ โอ้ โอ้ย เขียน ตะคริวกินแล้วไอ้มอสไหวเปล่า ระดับมอส
ขึ้นไป
มีจังหวะชุดอ๋อเตะเดียวอ๋อเดี๋ยว เอาออกมา อย่าแขนตรงอย่าแขนตรง
โอ้ยอย่างไป
โอ้ตาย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 
ไหวเปล่า
ใครหลอกใครมาเชือดวะ
ไหวไหมครับ
สุดยอดทุกคน โอ้ตาย
ที่7ที่500อ่ะ
ระดับมอนไปสู่ เอาออกเอานี่
ถอดออกทุกอย่างเลยถุงมือถอดออก
คอนเทนต์ล้วนๆครับ โอ้ย ระดับมอสกินน้ำไหม กินน้ำไหม เร็ว รอ จับหมวกไว้ โอ้ชิวหนาแตก มันลงทางเดิมเชื่อพี่ แบบว่าย้ายหน้าเลยยกล้อเอาเล็ก อย่าไปดึงรถเลย บิดคันเร่งยกเอา เนี่ยมันคาดอยนะ
กำเบรกนานที่เบา
ฮะ
กำเบรกนานที่เบา ขี่ไปเลยวะเนี่ยโอ้ยขี่ไปนี้
อย่า มันลงเหมือนเดิมเล็ก มันลงเหมือนเดิม มันลงเหมือนเดิม แม่งน้ำมันดันแล้ว ไป สู้เขา แต่ละคนครับพี่น้อง ข้างเทิงอีกครับ เสือดาว อย่าให้เสียชื่อเสื้อหล่อนะ <laughs> มีแต่ไอ้พวกวันหยุดเอนดูโร่ทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห <laughs> เจนแรกว่าไงครับ นี่วันหยุดเอนดูโร่เจน 1ครับ <laughs> ประธานเอนะครับ น้าเอของเรา เห็นว่ามันลงไปอีกแล้ว ต่อเนื่อง เยี่ยม ระวังลื่น ระวังลื่น ระวังลื่นนะ เอาไปนั่นก็ได้ จับรถไว้ จับรถไว้ โอ้ย ตะคริวด้วยนะ ออกมา ลงเลย เออ จับรถแล้วนี่ โอ้ โถ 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 เอา เองจะเอาบาลานซ์ไหนทีนี้ เจ๊ เออ อย่าบิดแรง อย่าบิดแรง
ไปตัดไปไล่พุ่นเลย บ่ บ่
เอา อย่าบิดแรง
เอาไปตัดอยู่ซื่อพุ่นเอา
ไป สู้เขา มีอะไรจะบอกไหม มีอะไรจะบอกก็ มีอะไรจะบอกไหม <laughs> โอ้ พูดไม่ได้ มอสนะจ้า แตกอีกแล้ว ไปตรงไปเลย เข้าหินหนีบเนี่ย
ขากลางเลย
เออ สุด เออ โอ้ย ติดแล้ว เดี๋ยว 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 เองชนให้ล้อหน้ามันขึ้นได้ไหม เออ มันต้องจาวิดดิ วิลลี่บง วิลลี่โบ ควักมาให้หมด ถอย ถอย ถอยอีก อีก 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 ให้มันค่อมหินนี่เลย เดี๋ยว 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 โซ่จะตก โซ่จะตกเล็ก ถอยไกลๆ เลย โอ้โห วางเลยหมวกอะ เอาชุดนี้ก่อนแล้วค่อยใส่ โอ้ ตะคริว วางไว้ เออ หมวกไหม โอ้ ตาย ออกแต่แฮง มื่นแล้ว มื่นแล้ว โอ้ย มาแล้วเว้ย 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 ปล่อยคลัตช์ มาแล้วเว้ย สวย ดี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  150 กิโลครับ ชุดให้ขึ้น ถอยหลังอีก ถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน 150 กิโล เสือดาวคนเหงา มันติด มันติด เอ้ย ชุดเลย <laughs> คู่กันรุ่นนะ โอ้ย ใจที่ขาด โอ้ย ใจที่ขาดน้ำ โอ้ สูงครับ สูง สูงนะครับ ในกล้องอาจจะดูไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าของจริงสูง สูงอยู่นะครับ เอาเลย ชุดดิ มันมาได้ ยกล้อนิดนึง เปิดหน้านิดนึง <laughs> ไม่ไป ไม่เปรี้ยวจริงๆ ก็ยกล้อ มันล้อแข็งมันก็จะได้สูงไง เร็วๆ เออ นั่นแหละ เออ นั่นหลุดแล้ว มา เออ สวย นั่นแหละ เยี่ยม ไป ถ้าขึ้นดีได้ยิ่งดีเนี่ย ไป โซ่ตก เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งบิดนะ เอ็ม อย่าเพิ่งบิด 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 เอารถนอนมาทางนี้ อย่าเพิ่งบิด ตะคริวแดก ตะคริวแดก โอ้ ตะคริวแดก เฮ้ยยะ นี่มันบิลลี่โบนี่นะ โอ้โห สุดยอด ระดับมอส ไป ช้าไป เออ นั่นแหละ นี่แหละเขาเอิ้นวันหยุดเอนดูโร วันหยุดเอนดูโร เยี่ยม ขึ้นไปนะ
สัมผัสอยู่เลยเว้ย กูกัน เป็นไงเสีย โอ้ย นอนน้อยแต่นอนนะครับ เสียละเจ้าบ่นอน เดี๋ยวขอใจข่อยไป ตะคริวกินได้บัดนี้เนี่ย
โอ้ย เจ้าที่ให้นี่นะ
ตรงไปนี่ปุ๊บ ขาขวาเหยียบ พลิกรถเลย
ผมเองก็ผ่านมา
พลิกรถเลย เดี๋ยวดู ไม่ เอานี่ อันเลเวลอ่อนให้เดี๋ยว เอาเบเบให้ เอาเบเบ เบเบ เบเบให้ เอา นี่ไม่อะไรแล้ว
เอ้ย แต่รถผม
ไป
โอ้ โอ้ มันไม่ได้ไปอะ
ไป ไป ไป
ไปชุดไป ขึ้นไปเลย ไปอีก ไปอีก สวย เยี่ยม เดี๋ยว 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 ปล่อยเลย ปล่อยเลย เออ นั่นแหละ ยกผ้าเอา ยกก่อนนะ ล้อหลังมันยึดอยู่แล้ว ระวัง ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ เปิดคันเร่ง ยาวมันลดลง เล็ก ยาวลดลง เปิดคันเร่ง ชูดเอาเบาๆ โน้มตัวไปด้านขวา โน้มตัวไปด้านขวา ทิ้งน้ำหนักไปด้านขวา ทิ้งน้ำหนักไปด้านขวา เยี่ยม เออ นั่นแหละ ไม่ต้องชูดแรง เพราะว่าล้อหลังมันติดแล้ว
เบิ่งในยูทูบมาดิเนี่ย
นวดกันคืนเด้อ กันบ่อยากจ่ายเงิน เดี๋ยว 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 เล็ก
เอาไหม เอาไหม ต้องเอาใส่แรง
นี่เลยครับ เจ้าของทางนะฮะ ระวังโซ่ตกได้คิม เจ็บบ่เนี่ยเอ๊ะ คิมมาเนี่ยคิม โซ่มันตก <laughs> เนี่ยมาเนี่ย โซ่รถมันตก เสียงเงียบให้เสียงรถเนี่ย นี่ครับ คนทำทางครับ <laughs> ของแท้ จับยก จับยก เสือดาว เสือดาวคนเหงา เสือดาวคนเหงา คุณไปไหน คุณจะไปไหน คุณไปไหน คุณจะไปไหน เสือดาว โอ้ โส โอ้ เดี๋ยว ของแท้ ของแท้ เสือดาวคนเหงา ของแท้ โห เล่นลายพับด้วย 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 โห ตั้งขาตั้งแล้วด้วย สุดยอด เยี่ยม ให้เสียชื่อนะ เสื้อวันหยุดอะ